เพื่อนผมพามาดูมะม่วงมันขุนศรีนะ มันเพิ่งแทง แทงยอดอ่ะ เออ ผมใช้ปูนโดโลไมต์อ่ะรดนะเพื่อน แต่จริงๆอ่ะตอนเนี้ยมะม่วงมันก็ออกทุกที่แหละ แต่ตัวเนี้ย มันออกทีหลังไอ้เจ้าน้ำดอกไม้เบอร์สี่ เนี่ยเบอร์สี่ สีเขียวเนี่ย ผมเห็นเขา ชาวบ้านเขาออกไปกันจนหมดแล้วนะ ของผมมันเพิ่งออกเนี่ย อันนี้เป็นชุดสองนะเพื่อน เดี๋ยวเปิดชุดหนึ่งให้ดูเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นน้ำดอกไม้นะ ผมกะว่าเดี๋ยวจะไว้แค่ ช่อละลูกพอฮะ เพราะมันออกปีแรกเลยนะเนี่ย มันติดปีแรกอะเพื่อน ออกทั้งต้นเลยนะ อันนี้ผมก็ห่อไว้อะ ใช้นี่ห่อไว้นะ นี่ผมเจ็ดวันรดน้ำทิ้งนะ แต่มาทิ้งต้องรดให้ชุ่มเลยอะเพื่อน ไม่งั้นก็ อาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้นะ นะครับ นะเพื่อน ก็ <laughs> ไม่มีถุงก็เลยห่อไปอย่างเงี้ยนะครับผม กันแมลงวันทองเนาะ ก็ มันก็ขยันแตกนะ มันเป็นทวายแบบเนี้ย ผมออกนี่มันก็ออกอีกแล้วเนี่ย <laughs> ขยันออกจริง เดี๋ยวกลัวต้นมันโทรมนะฮะ ถ้าไว้เยอะๆ ก็ เดี๋ยวเอาไว้แค่นิดหน่อยพอครับ ส่วนเนี้ยมันไม่ออก ตอนแรกว่า เอ้ย มันไม่ออก ไปประมาณมันก็เพิ่งมาแทงช่อครับเนี่ยเพื่อน เนี่ย นี่ก็เป็นปีแรกเหมือนกันนะครับ เป็นปีแรกเหมือนกัน คือปีเนี้ยมะม่วงผมปลูกมาสองปีอ่ะ มันออกทุกต้นเลย ไอ้ต้นนู้นก็ออกนะ อ่า เดี๋ยวผมพาไปเดินดูต้นนู้นนะ เจ้าต้นนี้จะเป็นเขียวเสวยเพื่อนมันก็ออก เนี่ย ออกนะ ก็ หลักๆเลยนะ ที่ผมเห็นรุ่นพี่เขาใช้ใช้กันก็คือ มันต้องให้ปุ๋ยให้น้ำอะไรเงี้ยสม่ำเสมอ นะครับ ไม่ใช่แบบไม่เคยดูแลไม่เคยให้เลย แล้วอยู่ดีๆมันออกช่อออกดอกก็ไปให้มัน อย่างเงี้ยโอกาสมันช็อกแล้วมันก็ ทิ้งลูกอะไรได้นะเพื่อนนะ นะครับผม ก็ เขาเรียกต้องการความสม่ำเสมอเนาะ นะฮะ นี่ก็แห้งแล้วเนี่ยยังไม่รดน้ำ นี่วันนี้วันที่แปดละ พอดีเมื่อคืนปั๊มน้ำมันเสีย ผมก็เลย ผมก็เลยเอ่อ มาซ่อมปั๊มน้ำเมื่อเช้า แล้วก็เพิ่งสตาร์ทติดนะ หัวเทียนมัน หัวเทียนมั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 นเขาเรียกมันสกปรกอ่ะ ก็เอากระดาษทรายขัดมันก็หายครับ นะฮะ ทำเกษตรมันก็จุกจิกจุกจิกบ้างอะไรบ้างครับผม แต่ว่ามันไม่ยากเพื่อน เหมือนเดิมชวนเพื่อนมาปลูกกันแหละ ปลูกไปเหอะเนาะ ปลูก ปลูกแบบทิ้งทิ้งกว้างๆบางทีมันก็ยังออกดอกเลย นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูโซนที่ผม ทิ้งทิ้งกว้างๆเลยนะ ทิ้งทิ้งกว้างๆเลยน้ำไม่เคยลดเลยนะฮะ เนี่ยผมพาไปดูนะ อันนี้คือน้ำไม่เคยลดเลยเพิ่งเพิ่งจะมาเนี่ยลดตอนที่มันแล้งจัดๆเนี่ยให้มันนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็เนี่ยมันไม่ตายเพื่อนมันก็ออกดอก เนี่ย เนี่ยเพื่อน เนี่ย แล้วมันออกดอกทำท่าจะดกด้วยนะ <laughs> ผมก็งงๆกับมันเหมือนกันเนี่ย เออ เพื่อนปลูกปลูกไปเถอะมะม่วงมันทนเนี่ยอันนี้ผมผมผมพูดแบบ ผมกล้าพูดเลยนะผมไม่ได้ใส่ใจมันเลยเพื่อเอาถามว่า ผมผมสตอเบอแหลหรือเปล่าว่าไม่ได้ใส่เพื่อนดูดิหญ้ามันรกหญ้าเยอะผมไม่ได้ดูแลมันเลยผมปล่อยคุม รกเลอะเทอะไปหมดเลยมันก็ยังอยู่อะมะม่วงอะเพื่อนมันทนน่ะ เพื่อนใครปลูกก็ได้ไม่ต้องมือเย็นมือร้อน นะเพื่อน คือปีนึงอะใส่ขี้ไก่มันสักครั้งก็ยังดี นะเพื่อนนะกระสอบนึงอะนะครับแค่นั้นพอ หรือปีสองครั้งก็ได้ต้นอะไรปลายฝนต้นหนาวอะเพื่อน นั่นแหละ อืม แต่หมักก่อนก็จะดีเดี๋ยวมันจะเป็นโรคนะครับไอ้พวกปุ๋ยต่างๆอ่ะหมักได้หมักไปเพื่อนถ้าไม่หมักก็ใส่ได้แต่ว่าเอาไว้ห่างๆโคนต้นหน่อยเนี่ยต้นนี้มันก็ไม่ตายเพื่อนเห็นปะ แต่มันมีพี่เลี้ยงคืออะไรป่ะมันมีพี่เลี้ยงคือมะกอกน้ำนะ ไอ้มะกอกน้ำเนี่ยมันทนมาก ผมก็ให้มันเป็นพี่เลี้ยงอยู่ด้วยกันแหละ แต่ผมจะกินเอ่อมะม่วงใช่ป่ะต่อไปผมก็ทอนเดี๋ยวหน้าฝนก็ทอนกิ่งมะกอกน้ำออกเพราะผมชอบปลูกหลุมละสองต้น <laughs> เพื่อนดูนะอ่ะเรื่องจริงเนี่ย ผมปลูกหลุมละต้นต้นอ่ะเพื่อนดูละมุดเนี่ยละมุดมันโตช้าใช่ป่ะ ไอ้พูดผิดไม่ใช่มังคุดมันโตช้าเนี่ย ผมก็ปลูกไว้ใต้ต้นขนุนนี่แหละก็ได้กินขนุนไปแล้วนะนะครับแต่ละมุดอ่ะ อันนี้สองขนุนสองปีนะ นะครับผมมี ฝั่งนู้นก็ปลูกกับกับ เอ่อเงาะ นะเพื่อนคือผมวางแผนงี้เพื่อนเดี๋ยวพอขนุน พอขนุนมันมันใหญ่ใช่ไหมผมก็ทอนออกผมก็ทอนออกครึ่งนึงจะเหลือไว้ครึ่งนึง เอ่อมังคุดครึ่งนึงกระท้อนครึ่งนึงผมก็ได้กินหลุมเดียวอ่ะผมได้กินสองต้นแล้วทำไมต้องปลูกอย่างแบบนี้ คือเราเงินน้อยไงเรามีระบบน้ำน้อยเราใช้อย่างเงี้ยก็คือหนุหลุมนึงอ่ะ เราก็มีสองต้นไปเลยไง คืออันนี้เราปลูกกินเองนะเราไม่ได้ปลูกขายนะ นะครับเออ แต่ถ้าเราเราจะขายก็ได้ <laughs> ถ้าปีไหนอะไรแพงเราก็ตัดไอ้ไอ้ ขนุนเหลือกิ่งเดียวก็ได้อะมังคุดหลายกิ่งมังคุดก็เหลือไว้เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมัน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 ประยุกต์ได้หมดแหละครับผม นะฮะ โอเคเพื่อนสวัสดีครับผมพูดเยอะแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ